ได้ต้นแบบมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ในระบบ solar roof สำหรับใช้เองนะไม่ใช่เอาไปขายนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยจะประหยัดมากนะครับ
เหรอคะ
ครับชุดหนึ่งเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ด้วยชุดหนึ่งยังไม่ประมาณตีละสามหมื่นบาท
อุ้ย
สามหมื่นโอ้ สามหมื่นนี่จ่ายทีเดียวแล้วก็ใช้ไฟฟรีเพราะเรามีแดดเราใช้ไฟฟรีตลอดเลยเดี๋ยวรอจดสิทธิบัตรเสร็จโอ้โหสามหมื่นแล้วเนี่ยท่านคุยเรื่องท่านหาแหล่งเงินกู้อะไรให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยด้วยนะต่อไปก็มาผ่อนโซลาร์เซลล์แทนหมดสามหมื่นนี้แล้วก็ใช้ไฟฟรีตลอดไปโอ้โหนี่ขนาดลุงพีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเฉยๆนะเนี่ยนี่ถ้าเกิดแกเป็นนายกนี่ประเทศไม่เจริญระเบิดระเบ้อเลยเหรอเนี่ยโอ้ยเราอยากได้นายกแบบนี้มากกว่าที่แบบเอ้ยเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพพลดอนภาพภาพภาพอะไรมุกแม่งแดกไม่ได้กูอยากใช้ไฟฟรีมากกว่าเว้ยเออเออเออลุงพีต้องเป็นนายกนะลุงพีลุงพีต้องเป็นนายกเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วห้ามห้ามเป็นอย่างอื่นแล้วสมัยหน้าเป็นนายกอย่างเดียวเออ
ผมจะพยายามเต็มที่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าที่ผมคิดไว้ว่าจะต้องช่วยประชาชนคือการติดตั้ง solar roof
อืม
นะครับเพื่อที่ให้ประชาชนหลุดจากเรื่องปัญหาค่าไฟ อันนี้เราพูดถึงประชาชนทั่วไป ชาวบ้านร้านช่องหรือแม้แต่อาจารย์หรือใครเนี่ยถ้าสามารถติดตั้ง solar roof ได้อย่างรวดเร็วคล่องตัวและราคาที่ประหยัดขึ้น มันก็จะเท่ากับไม่ต้องจ่ายค่าไฟ เพราะเราผลิตไฟฟ้าในบ้านในสำนักงานเราจากไฟฟ้าจากแสงแดด
ค่ะ
นะครับมีแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยใช้ได้ทั้งวันทั้งคืน